สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เรามาพบกันกับราคาของ set นั้นย่อตัวลงต่อนะครับ ก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่าจังหวะของการขึ้นลงของราคานั้นจะอยู่ที่กรอบ linear regression สูงสุดและกรอบ linear regression ต่ำสุดนะครับ เมื่อสูงสุดก็จะต้องลงมาต่ำสุดนะครับ ราคาของ set นะครับ ตอนนี้ลบอยู่เจ็ด ลบอยู่ แปดจุดเจ็ดหก อยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสามจุดแปดเจ็ด จุดนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็ยังคงลบเช่นเดียวกันนะครับ ลบไป สองจุดเก้าหนึ่ง อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าจุดสามสอง จุดนะครับ ราคาทองคำนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนแรกที่เราบอกว่าราคาทองคำจะไปที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตอนนี้เขาก็ชะลอไซด์เวย์ขึ้นไป ตอนนี้ราคาที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด สิบสองจุดสองเจ็ด ออนต่อดอลลาร์นะครับ ไซด์เวย์ขึ้นมาใกล้จะถึงจุดเป้าหมายที่เราเรียนให้ท่านทราบ ก็คือการเคลื่อนที่ของราคานะครับ เรายังคงยืนยันว่ามันอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ เมื่อต่ำสุดมันจะพุ่งขึ้นไปสูงสุด แต่ว่าในการเดินทางมันต้องมีการขึ้นขึ้นลงลงตามระยะเวลาของมันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านแค่อดทนรอให้มันไปที่จังหวะ นั้นๆนะครับ มาที่ ค่าน้ำมันนะครับ Brent Spot อยู่ที่ แปดสิบสองจุดสี่หก นะครับ ไซด์เวย์นะครับ บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ส่วน ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสองศูนย์ บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าเงินบาทนะครับ เขาก็บอกว่าดูเหมือนว่าจะอ่อนค่าหรือแข็งค่านะครับ เนื่องจากว่าแข็งค่าขึ้นมาที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดสี่ นะครับ จับตาเงินเฟ้อของไทยตัวเลขเศรษฐกิจ แล้วก็ของสหรัฐนะครับ แล้วก็ ถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดนะครับ ก็รอนะครับ ส่วนค่าเงิน เยนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เยนต่อ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราจะไปดู Most Active Volume กันนะครับ แล้วก็มีคำถาม ทั่วไปนะครับ ท่านนักลงทุนก็ถามว่า ADVICE เป็นอย่างไรบ้างนะครับ คำถามว่า ADVICE ADVICE นะครับ ก็หลังจากที่เข้า ไอ พี โอ ขึ้นมาแล้วก็ก็มีการ สงสัยกันนะครับว่า ADVICE เป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่า ไม่มีเข้ามาใน Most Active Volume เลยนะครับ Most Active Volume ห้า ตัวแรกก็ยังคงไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปดู ADVICE กันหน่อยนะครับ ADVICE นะครับ ลองพิมพ์กันว่า ADVICE นะครับ จากหน้านี้นะครับ ไว้นะครับ ADVICE ก็เป็นตัว ไอ พี โอ นะครับ ซึ่งยัง คือเครื่องมือก็เพิ่งเข้ามานะครับ มี เครื่องมือเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับ ยังยังไม่เต็มที่นะครับ มี Bollinger Band นะครับกำลัง sideway ไปทางด้านข้าง แล้วก็ สำคัญก็คือเส้นทางของการเดินทางของราคาก็คือตัว linear regression นะครับ ตัว linear regression เป็นทิศทางขาลงนะครับ sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ยังคงจะต้อง sideway down ลงมาต่อไปนะครับ ถามว่าเก็งกำไรได้ไหมสำหรับ ADVICE ก็มันยังเป็นขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นราคามันอาจจะ sideway down ลงมาให้สุดก่อนนะครับ หรือถ้าตรงนี้สุดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ sideway ขึ้นไปนั่นเองนะครับสำหรับ ADVICE นะครับ ก็ดูจากราคาแล้วก็น่าจะเป็นประมาณ sideway กลับขึ้นไปนะครับ MACD RSI ชี้ขึ้น โอ บี วี ก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ แม้ว่า volume จะไม่ค่อยเข้าเป็นสีแดงส่วนใหญ่อยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ million นั่นเองนะครับ ก็ราคาก็ค่อยๆเข้าก็ต้องดู volume อย่างเดียวนะครับสำหรับ ADVICE นะครับเขาก็บอกว่าเขาทำกำไรอย่างงู้นอย่างนี้ได้เยอะแยะนะครับ ก็ขายผ่อนนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าเขาขายผ่อนเพื่อดึงลูกค้านะครับ ลูกค้าที่ต้องใช้เงินผ่อนก็เข้าไปรับบริการจาก ADVICE ได้ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กต่างๆ หรือว่าเป็น Apple นะครับ ที่ต้องใช้เงินผ่อนก็ลองเข้าไปใช้บริการกับ ADVICE ดู ก็คิดว่าน่าจะทำกำไรขึ้นมาได้นะครับสำหรับ ADVICE นะครับ ตรงนี้เราก็บอกว่าราคาเขายังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ทุกคนครับ ราคายังไม่ไปไหนนะครับยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปที่กรอบ linear regression สูงสุดคือราคา สี่บาทแปดสิบสอง สตางค์นั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์นะครับถัดมานะครับเรากลับไปดูนะครับลำดับของ Most Active Volume วันนี้ก็จะเป็น SDC นะครับขึ้นมาเป็นตัวแรกที่มี Volume เข้ามาเยอะสุดนะครับ มี Volume เข้ามาเยอะสุดนะครับสำหรับ SDC นะครับก็คือ Smart Digital นะครับ ก็มีการ match นะครับ ก็คือก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าหุ้นขนาดเล็กนั่นก็เป็นการมีการฟอกเงินนะครับ อันนี้เราก็เล่าให้ท่านฟังเฉยๆนะครับว่า SDC อะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นการฟอกเงิน เพราะว่าราคานั้นถ้าไม่ match มันก็จะไม่มันก็จะไม่มันก็จะไม่โอเคนะครับ ก็รอดูแล้วกันว่าดูไอ bid offer ก็จะเห็นว่าถ้ามัน match กันเมื่อไหร่ ราคาก็จะพุ่งทะยานขึ้นไปทันทีนะครับ ก็ตามจังหวะของมันนะครับ ก็มีมีหุ้นเพิ่มทุนเข้ามาของ SDC เริ่มซื้อขายเมื่อวานเป็นวันแรกนะครับ ราคาก็เลยขึ้นมานิดหน่อยนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาไม่ลบไม่บวกนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ คือมันขึ้นลงเป็นอ่าเป็นหนึ่งขั้นแค่นั้นก็เป็น ยี่สิบ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มีแถมยังมี อี พี เอส ติดลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์นั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟจะเป็นอย่างไรนะครับ กราฟของ ADVICE ไอของ SDC นะครับ SDC นะครับ ก็ราคาของเขาก็เป็นเหมือนจะพุ่งขึ้นไปชนเส้นสองและวันนะครับ วันนี้ volume เข้ามานะครับอยู่ที่ หกสิบสองจุดหนึ่งห้า million นะครับเยอะทีเดียวเป็นที่หนึ่งนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี Sideway ไปทางด้านข้างนะครับ อาร์ เอส ไอ Sideway ไปด้านข้างเช่นเดียวกับ โอ บี วี Sideway ถึง Sideway up ขึ้นมานะครับ ดังนั้นราคามีโอกาส Sideway ยืนเหนือเส้นสองและวันนะครับคือแรงแนวต้านสำคัญที่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับถ้าราคายืนเหนือ ศูนย์จุดศูนย์หก ได้ก็จะ sideway ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เพราะฉะนั้นก็ลองเก็งกำไรดูนะครับสำหรับ เอ ดี ซี ยังคงมีอนาคตนะครับ ถัดมานะครับนุสานะครับ นุสาวันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปด สตางค์นั่นเองนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาบวกไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ติดลบ ลงไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มีแถมมี อี พี เอส ติดลบ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ก็ไปดูจังหวะของเขาเอ๊ะทำไมว่า ไม่มีพื้นฐาน Fundamental เลยแต่ทำไมราคา sideway ขึ้นไปก็อาจจะเป็นผลบวกมาจากแรงทำกำไรล่าสุดของนุสานั่นเองนะครับก็มีการขายบ้านขายอะไรก็โอนวงโอนบ้านแล้วก็ได้กำไรกันนะครับ ตอนนี้ราคาก็พยายามจะผ่านแนวต้านให้ได้นะครับแนวต้านสำคัญอยู่ที่ สี่ ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปด เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะพุ่งทะลุนั้นก็มีสูงนะครับ แต่เราก็ต้องดูจากเครื่องมือว่าสามารถพุ่งทะลุขึ้นไปได้หรือเปล่าเครื่องมือก็ volume ตัวแรกอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองสาม million นะครับยังเป็นสีแดงขายเสียส่วนใหญ่นะครับตัวนี้ถ้าเป็น volume เขียวน่าจะพุ่งพ้นแต่ว่าเป็น volume สีแดงก็อาจจะชะลอตัวอยู่ติดๆอยู่ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ไปด้านข้างแม้ว่า อาร์ เอส ไอ sideway up ขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ราคาจะ ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับเป็นแท่งเทียนเขียวยาวนะครับ แล้วก็ โอ บี วี ก็ยังคง sideway up ขึ้นไปแสดงว่าทางด้าน indicator ทุกตัวมีที่ volume ตัวเดียวที่ยังไม่ใช่สีเขียวนะครับก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปแล้วก็มี parabolic สาร์จุดไข่ปลารองรับอยู่ด้านล่างถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับยังคงเก็งกำไรได้ต่อนะครับสำหรับนุสาครับ ถัดมา XPG นะครับวันนี้เราก็จะพูดแต่หุ้นขนาดเล็กกันทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็น volume เข้ามาเยอะที่สุดนะครับ volume ระดับที่สาม สามสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด million นะครับ มี value อยู่ สี่สิบจุดศูนย์แปด million นะครับ แล้วก็ราคาวันนี้ไม่บวกไม่ลบนะครับสำหรับ XPG นะครับก็หลังจากเงินดิจิตอลนั้นก็ ดูเหมือนว่ายัง กำลังจะมีโอกาสเข้ามานะครับกำลังเจรจาพูดคุยกันไม่จบไม่สิ้นนะครับกับ การคลังนะครับ ก็รอดูนะครับถ้าเกิดว่ากู้เงินเราก็ ถ้าเกิดว่ากู้มาแล้วใช้กันแล้วมันไม่เกิดประโยชน์แล้วก็ไม่ได้ฉุดประเทศพุ่งขึ้นมา กับมันก็จะเป็นหนี้กันยาวเลยนะครับ ก็เหมือนกับใช้หนี้แล้วไม่รู้จักการใช้หนี้นะครับ หมายว่ามีเงินให้ใช้แต่ไม่รู้จักการใช้เงินก็อาจจนกันต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับ สาม เดือนที่ผ่านมา XPG นั้นบวกไป สิบสองจุดห้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สิบสามจุดห้าหนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาติดลบไป ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี หนึ่งร้อยสิบสาม เท่านะครับ Yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แล้วก็มี อี พี เอส บวกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของเขากันนะครับ จังหวะก็ยังคง sideway ขึ้นไปแล้วบอกว่ากำลังจะทำกำไรถัดไปนะครับ จากตรงนี้ไปอีกสัก หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ราคาจะบวกขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ สตางค์หรือ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ บาทนะครับ volume เป็น volume ขายนะครับ ส่วนใหญ่ที่ สามสิบสี่จุดสองห้า million นะครับ แล้วก็แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนยันเป็นจังหวะ sideway ถึง sideway up และยืนเหนือเส้น zero แสดงว่าราคายังคงมีโอกาสไปได้ต่อ มาดู อาร์ เอส ไอ ก็ยังคง sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway up นะครับ อยู่ที่ หกสิบ แล้วก็ โอ บี วี ก็ sideway ไปทางด้านข้างนั่นเอง เพราะฉะนั้น อ่าแล้วก็ดูสัญญาณของอ่าตัวที่เป็นจังหวะ sideway up ก็คือ parabolic S A R จุดไข่ปลาอยู่ด้านล่าง ก็ยังคงยืนยันว่าเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับตัว XPG นะครับ ถัดมาตัวตัวที่มีกรณีเยอะแยะเลยนะครับสำหรับตัว AJA นะครับ ตัว AJA ตัวที่ สี่ นะครับ มามีความหมายกำลังที่จะสะสมนะครับ ท่านใดที่กำลังที่จะเก็งกำไรก็ต้องดูตัวนี้จับจ้องตัวนี้ให้ดีนะครับ AJA นะครับ ก็กำลังฟื้นคืนขึ้นมาตามตามจังหวะของ เอ็ม จี ไอ นะครับ ถ้า เอ็ม จี ไอ พุ่งพุ่งได้มากเท่าไหร่ ขึ้นชน ceiling เมื่อไหร่ตัว AJA ก็จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไป เพราะว่า มีคุณนวัฒน์นะครับเป็น ผู้ถือหุ้นระดับ สี่ นะครับของ AJA นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็จะค่อยๆ rebound ขึ้นมาแปลว่าตอนนี้ราคาติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด สตางค์นะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่ากับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ติดลบไป สองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ชะลอตัวนะครับ อ่า ยิวไม่มี พี อี ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แต่ว่ามี อี พี เอส ติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็รอดูรอลุ้นกันต่อไปว่าราคาจะค่อยพุ่งขึ้นไปนะครับ มาดูกราฟก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้น sideway กำลังจะกลับเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression ซึ่งเป็นกรอบกำหนดการเดินทางของราคานะครับ แต่ว่าราคานั้นโดยทั่วไปจะมีโอกาสกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ถ้าเราดู time frame week ไอ้ time frame month นะครับ แต่ถ้าดู time frame week ก็มีโอกาสมีโอกาสจะกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นจังหวะอะไรยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมาและเป็นขาขึ้นนะครับ โดยดูจาก time frame ดูจาก ระยะเวลาของตัว Linear Regression ยังเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ แม้ว่า โอ บี วี จะ sideway ไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ sideway ไปด้านข้าง แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี sideway ถึง sideway down ลงมาเล็กน้อย เพราะนั้นราคายังคงจะกดต่ำลงไปกว่านี้อีก แต่ว่า เรายังคงให้ความเชื่อมั่น ยังคงแนะนำว่าควรจะถือต่อไปสำหรับ เอ เจ เอ นะครับต้องอดทนทนทรมานหน่อยนะครับ ในการเคลื่อนที่การดีดกลับขึ้นไปของราคา อาจจะเป็นอีก สอง เดือนข้างหน้าราคาจะสวยงามนะครับ พุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับ เอ เจ เอ นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ อยู่ที่ Super นะครับ Super หลังจากที่ ห่างหายจาก Most Active Volume ไปนะครับ คราวนี้ก็กำลังกลับมา ถามว่าเข้าเก็งกำไรได้เลยไหม ก็บอกว่าได้ เพราะว่านานๆที Super จะโผล่ขึ้นมานะครับ โผล่ขึ้นมาทีเขาก็จะ ยืนหยัดอยู่ในหน้า Most Active Volume นี้ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้มี volume เข้ามาทั้งสิ้น ยี่สิบห้าจุด หกศูนย์ million นะครับ สามเดือนที่ผ่านมานั้นก็ลบบวกนะครับ เดี๋ยวดูซูเปอร์ก่อนนะครับ ขออภัยนะครับอย่างนี้เปลี่ยนซูเปอร์สามเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี อี พี เอส ก็ไม่มีนะครับ เพราะนั้นเราจะเอากำไรอย่างไรก็อาจจะเอากำไรจากราคาของกราฟแท่งเทียนนะครับ เข้าไปดูกราฟแท่งเทียนก็จะเห็นว่าตรงนี้ต่ำสุดแล้วนะครับ ทีนี้จังหวะถัดไปเขาจะค่อยๆ rebound กลับขึ้นมานะครับ ทุกคนครับ ราคาเขาจะค่อยๆ ดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด แล้วก็อาจจะไปชนเส้นสองและวันที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ก่อนที่จะตัดสินใจพุ่งขึ้นต่อหรือจะ sideway ไปด้านข้างหรือ sideway down ลงมานะครับ ก็ เราก็มองว่าโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนั้นมีสูงนะครับสำหรับตัวซูเปอร์เพราะนั้นทางที่ดีท่านควรที่จะรอเข้าที่ ศูนย์จุดสามสอง นะครับ ราคาต่ำสุดของของจังหวะนี้ แต่ว่าต่ำสุดของตัวนี้ก็คือ ศูนย์จุดสองเก้า นะครับ เป็นตัวต่ำสุดนะครับ ก็ ท่านเอาต่ำที่สุดได้ตรงไหน ท่านก็ควรจะรับที่ตรงนั้น แล้วถัดไปต้องอดทนถือให้ได้ เพราะราคาจะสวิงขึ้นไป sideway ขึ้นไปนะครับ เป็นครั้งนี้น่าจะเป็นจังหวะต่ำสุดที่ซูเปอร์ควรจะลงมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีประกาศ ซี โอ ดี อย่างงู้นอย่างนี้ที่วัดเวียดนามนะครับ ข่าวมาพร้อมกับราคาพุ่งขึ้นไป แล้วก็เปิด อ่า M อ่าตัว เอฟ สี่สิบห้า ราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็น่าจะทำกำไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้แม้ว่าจะมีหนี้สินก็คือเอาง่ายๆว่า กู้หรือว่ายืมเข้ามาใช้เพื่อเปิดทางเพื่อให้เกิดธุรกิจก่อนนะครับ ก็ทยอยใช้หนี้ไปเรื่อยนะครับ หลังจากที่เปิดธุรกิจได้ ก็ค่อยๆใช้หนี้ แต่ว่าหนี้ยังคงมหาศาล เพราะว่าเขาสามารถที่จะ ยืมยืมเงินมาเยอะเกินตัวไปนะครับ ก็ต้องรอรอดูนะครับว่าจะสามารถที่จะใช้หนี้ได้หมดเมื่อไหร่นะครับ อาจจะเป็น อีกประมาณตาม จริงๆเขาต้องมี พี อี แต่ตัวนี้ไม่มี พี อี ด้วยนะครับ ก็บอกได้ลำบากนะครับว่าจะขายหรือว่าจะใช้หนี้ได้เมื่อไหร่นะครับ ก็หมุนเงินไปเรื่อยๆนะครับสำหรับซูเปอร์นะครับ ยังไงก็ยังมีโอกาสนะครับ แอดมินก็แนะนำว่าควรเข้าช้อนเอาไว้ในตอนนี้นะครับ ตอนนี้ควรเข้าช้อนนะครับสำหรับซูเปอร์นะครับ เพื่อโอกาสใน สาม เดือนข้างหน้าราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ยังไงท่านก็กรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับกราบขอบคุณอย่างยิ่งไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Give it to me like.